สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ช่วงนี้เนี่ยดูจะฟอร์มสะดุดนะครับผมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย และแนวโน้มการย้ายทีมเนี่ยก็ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆเลยถูกไหมครับ ก็ขอให้พี่โดเนี่ยนะครับผมย้ายทีมไปเจอทีมที่เหมาะกับสไตล์ของตัวเองก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอให้พี่โดเนี่ยโลดแล่นในวงการฟุตบอลไปอีกหลายปีเลย ในวันนี้เองเนี่ยเราจะมาพูดถึงอะไรกันครับ เรียกได้ว่าเราจะมาเปิดสิ่งพิเศษที่โรนัลโดมีแล้วนักเตะคนอื่นไม่มีเนี่ยนะครับผมสิ่งที่ทำให้โรนัลโดเนี่ยอยู่เหนือนักเตะคนอื่นๆได้หมดเลย จนเขาเนี่ยนะครับผมได้ถูกเอามาเปรียบเทียบกับเมสซี่เป็น 2 นักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลตั้งแต่โลกใบนี้เคยมีมา แน่นอนเลยครับผมในฤดูกาลถ้าวัดกันฤดูกาลเดียวเนี่ยนะครับคนที่เก่งในระดับโรนัลโดเนี่ยมันก็มีหลายคนถูกไหมคนที่แบบว่าปีนึงจะยิง 50 ลูกเนี่ยมันก็มีหลายคนนะครับผมแล้วก็มีมาแล้วก็ผ่านไปนะครับผมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันไปเรื่อยๆนะครับแต่โรนัลโดกับเมสซี่เนี่ยนะครับผมเขายิงแบบนี้มาตลอดเลยนะครับซึ่งในกรณีของโรนัลโดเองอ่ะในตอนแรกเขาเริ่มมาจากปีกด้วยถูกไหมนะครับในช่วงแรกๆของอาชีพเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ยิงเยอะมาก หรือว่าไม่ได้เล่นจี๊ดจ๊าดได้เหมือนกับช่วงกลางๆอาชีพของเขาในช่วงกลางอ่ะเรียกง่ายว่าเป็นช่วง peak ที่สุดของอาชีพก็ได้ถูกไหมแล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยพออายุเริ่มสักแบบอ่ะ28 29อย่างเงี้ยนะครับผมก็ถือได้ว่าเริ่มเป็นขาลงของอาชีพนักบอลแล้วแล้วจากนั้นเองเนี่ยก็อาจจะลงไปเรื่อยๆได้ถึงสัก 33 อะไรแบบเนี้ยนะครับผมผลงานก็คงไม่ไหวแล้วก็ต้องเกษียณ retire กันออกไปแล้วนี่คือนักบอลทั่วไปนะครับผมแต่โรนัลโดไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับสิ่งที่ทำให้โรนัลโดแตกต่างได้มาเนี่ยคือตัวเลขสถิติของเขาที่เราจะเอาให้ทุกคนดูกันว่ามันสุดยอดเวอร์วังอลังการขนาดไหนนะครับโรนัลโดเนี่ยได้เปิดตัวในฐานะนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยนะครับผมในตอนเขาอายุ 18 ปีครับนั่นก็คือในปี 2003 นั่นเอง ซึ่งโรนัลโดเองเนี่ยนะครับผมเล่นมานะอ่ะจนถึงแบบอายุ 28 เนี่ยก็ตีสักช่วง 10 ปีแล้วกันคำนวณกันง่ายๆนะครับในตอนที่โรนัลโดอายุ 28 เนี่ยโรนัลโดยิงไป 339 ประตูนะครับซึ่งถือได้ว่าถ้าหารออกมาเนี่ยนะครับผมก็ตกฤดูกาลหนึ่งเนี่ยประมาณ 33 ลูกนะครับเอาแบบเลขกลมๆเลยก็ 33 ลูกก็ถือได้ว่าเยอะมากๆเนาะสำหรับนักฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ยเหมือนต้องยิง 33 ลูกทุกฤดูกาลอ่ะบ้าบอบ้าบอบ้าบอสัสๆนะครับผมคือไม่ได้ว่าทุกคนจะทำได้อ่ะกองหน้าระดับเทพก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะทำแบบนั้นได้นะครับแค่นี้ก็ถือได้ว่าเป็นฟอร์มที่บ้าคลั่งสุดๆแล้ว แต่ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมณปัจจุบันนี้โรนัลโดอายุ 37 ปีนะครับประตูรวมของเขาเนี่ยกลายเป็น 818 ประตูนะครับผมจาก 339 เท่ากับว่าในช่วง 9 ปีเนี่ยโรนัลโดยิงไป 479 ลูกนะครับ 9 ปี 479 ลูก เยอะยิ่งกว่าในตอนที่เขาเด็กๆอีก ช่วง 28 เนี่ยเป็นช่วง peak ก็จริงนะครับ แต่ต่อจากนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงขาลงแล้ว แต่โรนัลโดด้วยความมีวินัยของเขานะครับ โรนัลโดไม่ดื่มแอลกอฮอล์ โรนัลโดนะครับผมมีวินัยในการซ้อมตลอดกินแต่ของ healthy ทำให้สภาพร่างกายของเขาเนี่ยยืนยาวยิ่งกว่านักเตะคนอื่นๆ ที่เริ่มจะโรยลากันไปแล้ว ในช่วง 9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมมันก็มีปีที่ drop บ้างนะ แต่โดยรวมเนี่ยก็ top ทุกปีถูกไหมเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยนะครับผมโรนัลโดยิงจาก 33 ลูกนะในช่วงอายุ 18 ถึง 28 เนี่ยตีมาฤดูกาลละ 33 แต่พอ 28ถึง37เนี่ยเฉลี่ยฤดูกาลหนึ่ง53 ลูกนะครับเพิ่มมา 20 ลูกเพิ่มมา 20 ลูกทุกคนเท่ากับว่าอะไรยิ่งแก่ยิ่งเก่งอ่ะแน่นอนยิ่งแก่เนี่ยทำให้โรนัลโดเข้าใจเกมฟุตบอลมากขึ้นถูกไหมประสบการณ์ต่างๆมันหล่อหลอมเขาทำให้เขาคมกริบเลยนะครับสภาพร่างกายเนี่ยยังคงฟิตเหมือนเด็กอายุ 25 27 28 ได้อะแล้วประสบการณ์ของคนอายุ 30 กว่ามันรวมกันกลายเป็นสุดยอดนักบอลขึ้นมาเลยนะครับคนอื่นๆเนี่ยแน่นอนแหละถามว่ามันเป็นเรื่องผิดไหมที่เขาไม่ได้มีวินัยขนาดโรนัลโดจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับผมคนเรามันก็มีชีวิตในหลากหลายรูปแบบมันอยู่ที่เราจะเลือกว่าเราจะเป็นแบบไหนตัวของโรนัลโดเนี่ยอาจจะเลือกแล้วว่าเขาอยากเป็นแบบนี้เขาอยากจะทำแบบนี้เขาก็เดินทางในเส้นทางของเขามาซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับผมแต่อันนี้บอกไว้เลยว่าเราทุกคนไม่ต้องทำตาม 100% ก็ได้เพราะมันอาจจะเป็นเรื่องที่เหนื่อยไปหรือเปล่าหาจุดที่พอดีสำหรับเรานะครับผมชีวิตเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จสุดๆอย่างเดียวนะผมคิดว่าเราเกิดมาเพื่อมีความสุขซะมากกว่านะครับถ้าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขเนี่ยนะครับก็ทำไปเถอะนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันกับตัวอย่างวินัยของโรนัลโดที่ไร้เทียมทานมากๆเลยนะครับและทำให้เขาเนี่ยอยู่บนจุดสูงสุดของโลกฟุตบอลได้เลยนะครับผมตอนนี้เองเนี่ยนักเตะอีกคนที่มีวินัยดีมากๆแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีอย่างสม่ำเสมอเลยก็คงจะเป็นเมสซี่นะครับคาดว่าถ้าเมสซี่ฟอร์มแบบนี้เนี่ยเราเล่นได้ไปถึงอีกสัก 3-4 ปีเนี่ยโรนัลโดก็มีหนาวเหมือนกันนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับก็คงจะจบเรื่องราวแค่นี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ยังไงกับผมขอลาไปก่อนกับรายการ Football World บ๊ายบายครับสวัสดีครับ